รักโดนพรากจากหัวใจ แสนสุดอาลัย ใจเฝ้าทวิน
เฮ้ย เป็นอะไรผึ้งน้อย ทุกข์ใจหรอ ผึ้งน้อยแค่อยากของหวาน แต่ไม่รู้จะหาจากไหน ดอกไม้พวกนี้ผึ้งน้อยไม่คุ้นเลย บางดอก ก็ ปิดใส่หน้า บางดอกก็ลอยหายไป เฮ้ย
เอาแบบนี้ดีไหม นั่นไงมาพอดีเลย น้องทิพย์เกสรจ๊ะ
ทำไมมาคนเดียวล่ะ แล้วลักษณวงศ์กับพี่สร้อยล่ะ
พี่สร้อยสุวรรณาพาพี่ลักษณวงศ์ไปหาพี่ม้านะจ๊ะ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะพี่รัตนา
น้องทิพย์เกสรช่วยเรียกใบบัวใบนั้นมาตรงนี้ทีสิจ๊ะ
ได้จ้ะ โทษทีนะจ๊ะพี่มณีเทวา
ใบนั้นแหละจ้ะ ลองชิมสิจ๊ะ
หวาน
เรามีที่เด็ดกว่านั้นนะ
บุปผาเดี๋ยวเราไปช่วย
นั่นคืออะไรเหรอจ๊ะ
นั่นคือโบกขรามาทุจ้ะ เกิดจากน้ำค้างที่เกาะติดบนใบบัว ผสมเข้ากับเกสรนานาพันธุ์จนกลายเป็นน้ำหวาน ยามกลางวันก็จะมีแสงแดดแผดเผาน้ำหวานจนให้เกิดการระเหย ซึ่งจะเหลือไว้เพียงผลึกน้ำตาลบนใบบัว หรือจะเรียกสั้นๆว่า น้ำผึ้งใบบัวก็ได้จ้ะ
เสร็จแล้วจ้ะ อ่ะ
นี่จ้ะ ขอบใจจ้ะ
เย้
อ้าวจะกลับแล้วเหรอจ๊ะสองสาวพี่ม้ายังอยากคุยด้วยอยู่เลยรู้สึกกระชุ่มกระชวย อะไรนะให้พี่ไปกับน้องได้เหรออ้าว ไม่ไปเหรอไม่ปฏิเสธจ้า เอาจะรอช้าอยู่ใยล่ะจ้าไม่สองสาวเขางามไปเลยสิจ้า
พี่ม้า
โอ้ย ไม่ต้องตกใจอ้าวเดี๋ยวสุดใจอย่าเพิ่งไปโอ้โห โอ้น้องลักษณะวงศ์พี่ม้ากำลังเชื่อมจิตเลยเกือบติดอยู่แล้วเชียว
พอเลยพี่ม้า มัวแต่เกี้ยวพาราสีพี่ม้ารู้ไหมว่าที่ผ่านมาน่ะน้องเจออะไรมาบ้าง น้องเดินจนตะคริวขึ้น เจอสาวแล้วลืมน้องลืมนุ่งเลยนะ
หมาทำพูดเข้าตัวเองก็ใช่ย่อยซะที่ไหนล่ะก็พี่ม้ารู้ไงว่าน้องลักษณะวงศ์ต้องรับมือได้อยู่แล้วใช่ไหมจ๊ะแม่สาวกินเลยน้องลักษณะวงศ์ของพี่ม้าผ่านไหมจ๊ะ
ผ่านจ้ะ
น่ะเห็นมาพี่ม้าคาดไว้แล้วไม่มีผิดเพราะฉะนั้นห่างกันสักพักนะจ๊ะพี่ม้าขอไปเชื่อมจิตต่อก่อนนะ
ไปไหนพี่ม้า อยู่ด้วยกันก่อน
เฮ้ยแซงเลยเห็นเขาแหลมแล้วมันแทงใจเกือบจะได้ฮัสบุลโฮกับเฮยาโฮอยู่แล้วเชียว
อยู่นี่ก่อนพี่ม้า
เมื่อ น้อยน้อยนวลลำเจ้าคำขาวครั้นรุ่นสาวเรืองสี งามที่สุด ดังนางแก้วรุ่งเรืองเมืองมนุษย์ สมเป็นมิ่งมงกุฎสนม นาง
น้องงามมากเลยใช่ไหมจ๊ะ
สวยขึ้นมากๆเลยล่ะจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้น หลังจากนี้ ดูแลรักษาน้องทิพย์เกสรดีๆนะจ๊ะ น้องทิพย์เกสรเปรียบเสมือนดวงใจของพวกเราเช่นกัน
จากที่พี่เล่ามา สรุปว่าพี่ลักษณวงศ์สามารถกำจัดปีศาจงูได้จริงๆใช่ไหมจ๊ะ
พี่เองก็อยากพูดแบบนั้นนะ แต่พี่ก็ไม่สามารถพูดได้เต็มปากนะเพราะพี่ก็ไม่ได้เห็นศพของมัน แต่ว่าถ้าเรากลับโลกมนุษย์น่ะ เราก็ควรระวังตัวให้ดีนะทิพย์เกสร
แต่ถ้าน้องมีพี่อยู่ข้างๆน้องก็ไม่กลัวหรอกจ้ะ เพราะว่าปีศาจกบคนนี้เนี่ยจะออกมากิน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 ศัตรูให้หายไปหมดเลย ใช่ไหมจ๊ะองค์ชาย
แบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหมจ๊ะ
อย่านะจ๊ะ
แบบนี้ใช่ไหมจ๊ะ
อย่านะพี่ลักษณวงศ์
แบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหมจ๊ะ กล้าแซวพี่เหรอ นี่ ถ้าเจ้าอยู่ที่นี่จนพอใจแล้วเนี่ย เดี๋ยวเจ้ากลับพาราณสีกับพี่นะ เพราะว่าตอนนี้ครอบครัวพี่ก็พร้อมหน้าพร้อมตากันหมดแล้ว เหลืออยู่แค่ตำแหน่งเดียว
ตำแหน่งอะไรเหรอจ๊ะ
ตำแหน่ง ไม่บอก
นี่
อุ้ยเกสร
ที่หลังถ้าจะไม่บอกน้องเนี่ยก็ไม่ต้องมาถามเลย
ดุจังเลยนะแม่ดอกกระทือของพี่เนี่ย นี่ แล้วเจ้ายังลำสวยเหมือนเดิมหรือเปล่า นี่ดูนะ แบบนี้ไหม แบบนี้ไหมจ๊ะ ลำถูกไหม
มันใช่แบบนี้ที่ไหนเล่า แบบนี้ต่างหาก
เดี๋ยวแบบนี้เหรอ ไม่เรา
พี่พึ่งไม่เห็นนะพี่พึ่งไม่เห็น
แต่พี่มาเห็นเต็มๆแหมรักรักฉันแพรวพราวนักหนา
พี่สร้อยให้มาบอกว่าห้องน้องของลักษณวงศ์เสร็จแล้วจ้ะ
ทิพย์เกสร งั้นพี่ไปแล้วนะฝันดีนะจ๊ะ
จ้ะ
น้องทิพย์เกสร
อุ้ย
ชอบดาวเหมือนกันเหรอ
อืม
รู้ไหม ถ้าเราไม่มีเข็มทิศนะ เราสามารถใช้กลุ่มดาวแทนได้นะ โลกน่ะหมุนรอบตัวเอง จากทางทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออก เราจะเห็นกลุ่มดาว ดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์เคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตก ยกเว้นดาวเหนือเนี่ยที่จะไม่เคลื่อนที่ จึงจะกลายเป็นจุดศูนย์กลางได้ เจ้าเห็นนู่นไหม นั่นคือกลุ่มดาวจระเข้สามารถบอกเวลาเราได้นะ นี่ เจ้าเห็นกลุ่มดาวนู้นไหม นั่นคือกลุ่มดาวนายพราน ถือธนูเหมือนเราเลย เห็นไหม
อ้าวลักษณวงศ์ยังไม่ไปนอนเหรอจ๊ะ เห็นพี่มาเข้าไปนอนแล้ว
เราออกมาหาเจ้า พอดีอยากได้ผ้าเพิ่มนะ พี่มาแย่งผ้าห่มเราไป
ได้สิจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเอามาให้นะ
มาจ้ะ เดี๋ยวเราทำเอง ขอบใจนะจ๊ะ ขอโทษทีจะ ลืมตัวไปหน่อย
ไม่เป็นไรจ้ะ งั้นเราไปก่อนนะ
จ้ะ
อะฮัมฟ้ามีตาพี่ม้าเห็นนะเดี๋ยวจะฟ้องเดี๋ยวจะฟ้อง
อะไรพี่ม้า เรายังไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
แหมแหมรักแหมแพรวพราวนักหนา
ไปเรื่อยแล้วพี่ม้า เราไม่ได้คิดอะไรกับใครสักหน่อย ถ้าน้องทิพย์เกสรมาได้ยิน ก็เข้าใจผิดกันพอดี
ได้ข่าวว่ายังไม่ได้เป็นอะไรกันไม่ใช่หรอไม่ใช่พี่น้องกันเหรอจ๊ะเหรอจ๊ะ
ตอนนี้ยังไม่ แต่อนาคตน่ะใครจะไปรู้
แล้วทำไมไม่บอกรักเขาไปเลยล่ะจ๊ะจบจบไปเชื่อมจิตอะเชื่อมจิต
เราอยากดูให้แน่ใจก่อนว่าน้องทิพย์เกสรมองเราเป็นผู้ชายคนหนึ่งหรือรักในฐานะพี่ชาย เราไม่อยากฉวยโอกาสจากความสับสนของน้องทิพย์เกสรนะพี่ม้า ถึงแม้เราจะดูเจ้าชู้ แต่เราก็เป็นลูกผู้ชายนะ
ว่าแล้วเข้าทำอันอำพล ทั้งห้าคนนอนนึกเสน่หา จะใครได้นอกษัตริย์เป็นพัสดา จนเวลาเพื่อปรุงพระสุ ริยง
มาจ้ะเดี๋ยวเราทำเอง ขอบใจนะจ๊ะ ขอโทษทีจะ ลืมตัวไปหน่อย
ไม่เป็นไรจ้ะงั้นเราไปก่อนนะ
จ้ะ นั่นคือกลุ่มดาวนายพราน ถือธนูเหมือนเราเลย เห็นไหม
บอกแล้วได้อะไรผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม
งั้นเราจะไม่ออมมือแล้วนะขอโทษนะจ๊ะ เจ้าแพ้แล้วนะ แม่กินรีคนงาม เจ้าเนี่ย แสบใช้ย่อยเลยนะ ใช้งานเราซะอ่วมเลย กะให้ดิ้นไม่หลุดเลยสินะ น่ารักดี อรุณสวัสดิ์จ้ะ ตื่นเช้าจัง
นกที่ตื่นเช้า คือนกที่หาหนอนได้ก่อนใคร
หรือนกที่ตื่นเช้า คือนกที่ยังไม่ได้นอน ดูใต้ตาเจ้าสิ
ดูออกเลยเหรอ จะนอนหรือไม่นอน มันก็เรื่องของเรา
เวลาที่เจ้าฟันน่ะ ถึงเจ้าจะฟันแรงแค่ไหน แต่ถ้าองศาของคมดาบผิดน่ะมันก็จะไม่แรงเท่าแบบนี้หรอก มาเดี๋ยวเราสอน นี่นะ ดูองศาของดาบ แล้วก็ฟันลงไป จะทำได้ไหม ลองดู ลองฟันอีกสิ ส่วนด้านนี้ เจ้าดูองศาของดาบนะ เราจะฟันลงแบบนี้เลย ลองฟันดู ได้ไหม เอาอีกเอาอีก ลองฟันอีก
เอาไปทำเองเลยไป
เอา เดี๋ยว เดี๋ยว มาให้อาจารย์สอนก่อนสิเจ้าจะไปไหน มาให้อาจารย์สอนก่อน
ผึ้งน้อยไม่ตื่นเหรอจ๊ะ
ยังนอนอยู่ตรงนั้นอยู่เลยจ้ะ พี่บุปผามีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
คือพี่มีเรื่องจะถามเจ้าน่ะ
เรื่องอะไรล่ะจ๊ะ
น้องกับลักษณวงศ์ไม่ได้เป็นอะไรกันใช่ไหม
ทำไมพี่บุปผาถึงถามแบบนั้นล่ะจ๊ะ
อ๋อ พี่ได้ยินลักษณวงศ์เขาพูดน่ะ ว่าทิพย์เกสรเป็นเพียงน้องสาว
จริงๆ ก็แบบนั้นละจ้ะ เราเป็นแค่พี่น้องกัน
ทิพย์เกสรนี่ดีจังเลย มีพี่ชายที่รักและเป็นห่วงน้องสาวมากขนาดนี้ ว่าแต่น้องทิพย์เกสรยังไม่ได้กินอะไรใช่ไหมจ๊ะ งั้นเดี๋ยวพี่ออกไปเก็บผลไม้กับลักษณวงศ์ให้นะ
น้องไปด้วยจ้ะ
จะดีเหรอ ผึ้งน้อยไม่ตื่นเลยนะ เจ้าอยู่ดูผึ้งน้อยไปเถอะ มันไกลด้วย พี่ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับ
ก็ได้จ้ะ
บุปผาสรุปเจ้ากับลักษณวงศ์เจ้าก็รู้ทั้งรู้ใครก็ดูออกว่าน้องทิพย์เกสรชอบลักษณวงศ์
ผิดหวังที่ไม่ใช่ตัวเองซะมากกว่า
บุปผา
แต่มันไม่ผิดหรอกเพราะเราเองก็เผลอชอบลักษณวงศ์เหมือนกัน
ช่อมาลานั่นเจ้าจะไปให้ใครไม่ให้ดูเว้ย
พี่เข้าใจทุกคนเพราะพี่เองก็เกือบเผลอหวั่นไหวกับลักษณวงศ์เช่นกัน
เจ้าไม่ได้พูดจริงใช่ไหมสร้อยสุวรรณา
นี่มันรักเจ็ดเศร้า
ตั้งแต่วันนั้นเสด็จพี่ลักษณวงศ์ก็ไม่กลับมาอีกเลยทำไมทุกคนถึงพากันทิ้งเราไปกันหมด ใครมาทำตกไว้ตรงนี้นะ
ดันด้นตามหาความรัก
จะขอสัญญาต่อฟ้าดิน ข้าจะไปตามหัวใจข้าคืนจะกี่ที่วาราตรีจะยับยืน ผีสางยงยักษ์หน้าคนทันเขาไม่เคยหวั่นพลันพรึง จะรบล้างพรานมันให้ดับดิ้น ให้สิ้นไป ใครที่ขโมยความรักของข้าไป ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้า